เมื่อวานนี้นะครับที่หอประชุมโรงเรียนเพนพิทยาคมอำเภอเพนร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงอดีตรองนายกรัฐมนตรีและที่ปรึกษาคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทยเดินทางมาเพื่อปราศัยหาเสียงช่วยนายอนันต์ศรีพันธ์ผู้สมัครสสเพื่อไทยเขต3อุดรนะครับหลังมีกระแสผู้สมัครพรรคไทยสร้างไทยมีคะแนนตามมาติดๆเห็นว่าอย่างนั้นนะครับโดยมีประชาชนสวมเสื้อแดงมาฟังการปราศัยประมาณ 3,000 คนซึ่งร้อยตำรวจเอกเฉลิมพูดคุยกับนักข่าวบอกว่าทางพรรคมอบหมายให้ตนมาที่อุดรซึ่งตนเคยมาปราศัยที่อุดรเป็นประจำอยู่แล้วคนอุดรรักการเมืองรู้การเมืองและชอบการเมืองทำให้ตนอยากจะมาถ้าเราได้เสียงข้างมากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลตนยังเชื่อว่าจิตสำนึกของสวต้องคิดเพราะคนทั้งประเทศรออยู่คงไม่กล้าฝืนความรู้สึกของพี่น้องประชาชนส่วนร้อยตำรวจเอกเฉลิมกล่าวต่อนะครับบอกว่าในใจอยากเสนอแก้ปัญหาความยากจนแก้ไขปัญหายาเสพติดมลภาวะเป็นพิษอาชญากรรมที่ตายกันแล้วตายกันอีกทั้ง4เรื่องนี้ให้เป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับส่วนเรื่องอื่นทางพรรคคงทำกันเองผมเป็นตำรวจกองปราบนะครับก็ถือว่าเรื่องของยาเสพติดเป็นปัญหาที่ รุนแรงนะครับ ต้องมีการบูรณาการกันอย่างจริงจังนะครับเห็นบอกว่ามีเรื่องของการสันทนาการ เรื่องกัญชาดูที่ถนนข้าวสารเมา กันหมดอะไรเหล่านี้พวกนี้นะครับเรื่องของกัญชาปลูกต่างๆคนทำผิดโอ้โหหลายเรื่องนะครับที่ทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมได้พูดคุยกับผู้สื่อข่าวครับ
กูรอไม่ไหวแล้วนะ กูรอไม่ไหวแล้ว รัฐบาล ยังอยากจะอยู่อีกหน่อย เมือง ทำให้ผมมีจิตใจที่อยากจะมา ดังที่แลเห็นอยู่เนี่ยถ้าเราได้เสียงข้างมาก พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ผมยังเชื่อว่า จิตสำนึกของสวต้องคิดเพราะคนทั้งประเทศเขามองอยู่คงไม่กล้า ฝืนความรู้สึกของพี่น้องประชาชน